<coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น FC ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับได้ฟังแต่ไม่อยู่แล้ว ฉันนั้น จะไหวไหม เจนโรเมโรที่เราต้องการหรือเปล่าใช่คนขายมุมหรือเปล่าถ้าไม่ขายมุมเราจะดีมากเลยครับเราจะเก็บขายมุมจากเขาก่อน คุยไม่ใช่ครับ เจนโรเมโรหน้าผีไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวแล้วทำไงทำไงทำไง ทำไง ทำยังไง แล้วทำยังไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกนะครับ เฮ้ยเห็นยังวะ ต่อครับต่อเรื่อยๆครับต่อเรื่อยๆครับ ต่อเรื่อยๆครับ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 มาอีกนิดนึงดิ ใจเอ๋ตัวเอง <laughs> ไอ้เหี้ย ใจเอ๋ตัวเอง กูบอกเลยร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย โดนครับมึงพับไม้เองนะน้อง มันเอา perk โดนตีแล้วพุ่งมาครับ ไม่เห็นผมหรอก นะครับไม่เห็นผมหรอก ใจ <laughs> ไปแล้ว ได้หนึ่งแตกแล้ว โอ้มันเล่นเหมือนกันเลยครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไม่หมดแล้วครับโปรทำ กูซ้ำครับน้องแค่นั้นแหละ ไม่สนด้วย กูไม่สนลูกใคร ทำเป็นไม่เห็นครับเราทำเป็นไม่เห็น เอ้า ไอสัตว์กูนึกว่าหายตัวได้ กระโดดไปเด็กก็เจ็บเท่านั้นแหละนะครับกูก็ซ้ำต่อมึงดึงดิอ่ะ มึงก็ดึงดิ นะครับ เรียบร้อยเดินทำไม เดินทำไมเดินทำไม มาแขวนคนนี้ครับ ถ้ามีคนช่วยคนนั้นผมก็จะไปเร่งเฟสที่หลังโอเคเท่านั้นแหละ นะครับ ผมก็ไปหาเขาต่อ ทำเป็นไม่เห็นครับทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่เห็น <laughs> ทำเป็นไม่เห็น เฮ้ยเหี้ย มึงคิดว่ามึงเล่นกับใครอยู่ไอสัตว์กูคือขั้นหนึ่งตลอดกาลนะเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เราต้องหามุม ต้องหามุมครับ เดินไปแล้วเดินเข้าไปข้างใน สวยครับ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แล้วก็แขวนเลยแทงหลังไม่ได้ครับ เพราะแทงหลังมันต้องรอสักพักอีก มันเล่นยาก เอาแล้ว เอาแล้วไปไหนครับน้อง ดูก่อนว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม มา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  เจ๊ <laughs> ไอ้เหี้ย perk เดียวเสียวทั้งซอยไอ้สัตว์ เห็นคนไปแล้วคนวิ่งไปแล้ว ตัวเอง เจ๊ตัวเอง แขวนครับ หนูคนนั้นโดนฉีกถุงเล่ครับ ไปไหนครับน้อง เอายังไง โดดทันครับ ดึงเพื่อนก็ตายห่าไปก่อนด้วย ขอหน่อยไหนๆก็บินแล้วไปไม่ต้องเล่น มีสะดุ้งอ่ะบอกเลยแล้วดึกๆด้วยนะ แล้วโดน perk ไม่คือที่ตกใจคือไอ้เหี้ย perk เดียวด้วยนะ อ๋อฮิวอยู่เหรอ ตือดึงตือดึงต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 ึง ใครคือขายมุมเมื่อกี้นี้ คนนี้ปะ โอเคผมไปหาคนนู้นดีกว่าครับ ไปเอาขายมุมก่อน คุณเฟิร์สใส่เสื้อสีอะไรเสื้อสีดำครับ เรียบร้อย สปินไงสปินไงนะครับ Perk เดียวพอนะครับแข็งแกร่งพอ อย่าตกจากที่สูงนะครับมี perk ม้าเนี่ย เดี๋ยวร้องไห้ ปิดครับคือ back โอเค ตรงมันโล่งครับทางโล่งเกินไป จะพยายามมุงตึกไปเลยครับ เฮ้ยเดินไปดิ ครับ เขาไม่เห็นผมนะครับ <laughs> เขาไม่เห็น ดูจากอาการแล้วไม่เห็นแน่นอน กูบอกเลยร้องไห้ไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนมาแล้ว มันเขารู้ครับ ไม่มองหลัง ไม่มองหลังเหรอ <laughs> ไม่มองหลังเหรอ เรียบร้อยไอ้สลาด ตามเมื่อซะมึงอะ โอ้ออมโลกอีกห้องแม่งล็อกหมดเลยครับ ไอ้เหี้ย มันไม่รู้ครับว่าผมอยู่ สะบัดหน้าให้หน่อยอะสะบัดกล้องสะบัดกล้อง ต้องนำไปใช้ละ ต้องพยายามใจเย็นครับอย่าอยู่ที่โล่งเนี้ยถ้าอยู่ที่โล่งเนี้ยคือมันเห็นไว้มันจะฉีกไปก่อนเราต้องพยายามอยู่มุม เราต้องรู้ว่ามุมตึกแต่ละมุมตึกเป็นยังไงเว้ยนะครับ วิธีการเล่นไมเคิลขั้นนี้นะ